สวัสดีพี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวจันทร์บ้านนาคือเก่าเนาะสิพาพี่น้องมาเมืองอ่าต้มปลานิลแล้วก็สิเฮ็ดลาบซอยปลานิลเนาะพี่น้องอันนี้สาวจันทร์ก็ได้ซอย อ่าซอยแล้วก็ใส่ใส่เกลือไว้เรียบร้อยเลยเนาะ สิเฮ็ดลาบซอยปลานิลเนาะพี่น้องรอเบิ่งเด้อ ลายไปชื่อ มักเล่นเนาะพี่น้อง ต้มใส่มักเล่น ทำไรเปล่าๆ ฮะ ทำไร เนาะพี่น้องอันนี้สาวจันกะสิเฮ็ดน้ำน้ำลาบใส่ใส่ลาบซอยปลาไหนเนาะสาวจันสิเอาปรุงปรุงให้น้ำมันเรียบร้อยแล้วก็จังเอาเอาเนื้อปลาลงไปใส่ เนื้อปลาของเขามันจังบ่บ่เละ มันจังสิเป็นตอนเนาะ บีบมะนาวลงไปเนาะพี่น้อง ใส่น้ำปลา อันนี้เป็นมักเลนเนาะที่สาวจันต้มใส่ไอ้หัวปลาไหนเนาะ ก็ใส่แป้งนัว อุ้ย เขาก็ซีเมืองเนาะพี่น้องว่ามันพอดีแล้วหรือบ่เนาะ ยังจางอยู่เนาะ นี่เขาก็จะเอาน้ำที่เขาต้มหัวมันนี่เนาะเขาสิมาเฮ็ดน้ำ เขาก็เอาปลาลงไปเนาะพี่น้องเอาปลาลงไปใส่ เดี๋ยวเราก็มาเทเอาน้ำมันออกอีกเนาะพี่น้อง เราต้องค่อยๆเฮ็ดเนาะเพราะว่าเนื้อปลาของเรามันสิเละ พอเละแล้วมันสิบ่บ่แซ่บเนาะเนื้อปลาเฮาสิเฮ็ดบ่ให้มันสุกหลายปานใดเนาะเฮาสิเฮ็ดแบบว่าอ่าสำลาเนาะ บ่สุกแล้วก็บ่ดิบเนาะพี่น้อง มันสิเป็นตอนประมาณนี้เนาะ
พูดดี ร่วมสิ
อ่าเฮาก็ไปเก็บมาจากจากสวนเฮาเลยเนาะ ผักหอมป้อมเฮาปลูกไว้ อีหยังเด้นี่หลังนี่พี่น้องบัดนี้ลิงน้อยอยู่ข้างหลังนี่บัดนี้ ว้าย เดี๋ยวซาแบงให้ลูก โน้ยได้กินอยู่ดอก เดี๋ยวซาเอาให้เด้อพอเด้อ เดี๋ยวซาเอาใส่ถ้วยให้เด้อเอ๊ะ <laughs> เฮ็ดอีหยังไงน่ะเหมิง เดี๋ยวซาแบงให้ เดี๋ยวนี้ลูกนี่ห้องจับตัวนี้ มันจังบ่เผ็ดเด้อ ทำไงก่อน ทำไงก่อน ผู้ใหญ่เอาของให้แล้วทำไง ครับ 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 ครับใหม่ โอเค อ่าอ่ะหนูมากินตรงนี้เลย ครับ น้องพี่น้องเขาก็สิมาเฮ็ดอ่าลาบเป็นน้ำบัดนี้เขาก็สิใส่มะเขือขัวเนาะมะเขือป่นข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่วมะเขือเนาะพี่น้อง โอ้ยหอมหอมพี่น้อง เตะจมูกเลยเตะหูดังเลย หอม หิวเข่าเลยบัดนี้ หอมเป็นตาแซ่บแท้ๆ จ้องเขาไปใส่เลย เฮาสิบอกคนร้ายเนาะเฮาสิบอกเขาล้นร้ายค่ะเขาล้นแล้วเนื้อปลามันสิบ่เป็นตอนเนาะมันก็สิบ่เป็นตากินหั้นนะเนาะพี่น้อง
ตำถั่วก่อน สลัดโคก
ใส่หอมพี่น้องมัน
กินไหมลูก กินสิพ่อ นั่นคือตี บอกแม่ก็ได้เรา แล้วก็โทษ แม่บตีแล้ว
สาวจันก็มาเฮ็ดลาบปลาสู่ป้ากินเนาะอันนี้ก็เป็นเป็นป้าแล้วก็ร้านน้อยเนาะพี่น้อง ซื้อว่าซาลาเปาอันนี้ก็ป้าเนาะ วันหยุดเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พากันเฮ็ดกับข้าวกินกันเนาะหลายๆคนจังแซ่บ ซีมึง
สำลักบ่ได้
แซ่บอ่ะ
เอ๊ะจัง ใช่ค่ะ จูทำกับข้าว จูทำกับข้าว เพชรลูกนะ
อืม แซ่บพี่น้องหิวข้าว
อีพ่อ ซื้อเพชรอย่างลูกเออนั่งข้างล่างเลยลูก ลูกตาแม่ มันแซ่บเกลือ
อันนี้ก็ต้มไข่เนาะพี่น้องเอาให้ร้านหน่อยกินกับข้าว ไปตั้นต้มใส่ผักขะแยงน้ำเนาะให้มันจังสีหอม ต้มหัวปลา อืม อันนี้ก็ลาบซอยเนาะพี่น้อง เรียบร้อย
ดาอันนั้นเอามา
มาเด้อพี่น้องสิพาพี่น้องมากินในบัดนี้เนาะเห็ดแหลมหน้าตากะ
มาเลยพี่น้อง
ออกมาประมาณนี้เนาะพี่น้องอันนี้ก็ลาบซอยแล้วก็อันนี้ก็ต้มหัวปลา
อืม
อันนี้ก็น้ำอิหยังเกาะปะ
อ่าแจ่วหวานบ้านเฮาเด้แจ่วถั่วดินนั่น
อ่า แจวเห็ดพันข้าวปุ้นเนาะพี่น้องน้ำแจวเนาะน้ำจิ้มน้ำนวดน้ำแจวอะไรเนาะพี่น้องมาเด้อมาแซ่บๆสาวจันเด้
อืม เอาไข่มาลูกอ่ะ
อ
มาเด้อพี่น้องเอาไข่ไข่ไว้เถอะ นี่โอ้ยแม่ปอกไข่ให้เด้อพ่อเด้อ โอ้ <laughs> ยางมะตูมมาเนี่ยลูก เดี๋ยวนะลูก โอ้ลูกก็จะได้กินข้าวกินปลาโอ้อืมแซ่บลูก เออเออลูก กินกิน กินกระปุ่นมั้งไหมไม่ใช่กินกระปุ่นก่อน ไม่อยากกระปุ่น ปุ่นนี้ความตาแม่เตี้ย
อืม ความพี่น้อง
อืมแซ่บจริงอ่ะ มาป่อนแม่มา อืมป้อน อืม อืม
อืมแซ่บไปดิพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพิ่งมาเขาแบบ
ถึงถึงเด้ อืมโอ้ย อืม
ของเที่ยงพี่น้อง
ทำเตียงทำเสา อยู่ร่วมกัน อืม ครับครับ ครับ <coughs> แนวมัก พันกับปุ่นบ้านเฮาแนวมัก เสียแต่พักมัน บ้านเฮามันสิมีอยู่เนาะพวกผักไอ้หอมเครื่องบ้านเฮาอะ พวกผักเสริมผักหยังเนาะ แซ่บ
พี่น้องจักโมงอ่ะ
ไก่หัวแล้วเลยนี่
หวยไก่ที่ออกกันนะพี่น้องมื้อนี้หวยออก สองโมง
มาดุนหัวมาดุนหวย
บ่ายสองสิครึ่งแล้วเนาะ
ดุนหวยเด้อพี่น้อง สุดท้ายคำน้อยพี่น้อง คำใหญ่บ่ได้ปากอืม อืม ยอดกระจิม
แซ่บ แซ่บน้ำต้มเนาะพี่น้องน้ำต้มมันนัวเนาะพี่น้อง
กินแล้ว อืม
เนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ กระลับรับซอยป้าคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ่มีหยังหลายก็ฝากพี่น้องกดกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวจันทร์เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบใจหลายๆบ๊ายบายฝากกดติดตามให้เด้อบ๊ายบาย.